สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาดูน้ำที่นากันเนาะ โอ้ย นี่ครับ น้ำฝนตกมาอย่างแรงนะครับ FC ต้องได้เอาน้ำออกนะครับ FC เพราะว่าต้นข้าวยังไม่แข็งแรงเนาะ นี่ครับ ไป กลับไปดูพ่อตากัน นี่ครับ ก็นี่พ่อตาขยันนะครับ FC นี่ ตรงนี้ผมเอาน้ำลงใส่ที่นาให้ดินเปียกเนาะ นี่ครับ พ่อตาเนาะ เดี๋ยวครับ FC ก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่ FC อยากดูพ่อตาก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่พ่อตาก็ FC คงจะเห็นแล้วเนาะ นี่ครับ ไปครับ ลงไปด้านล่างกันเนาะ ไปครับ พ่อตาก็ได้หญ้าออกจากคันนาเนาะ นี่ครับ เห็นไหม FC ผมว่าต้องมีโอกาสถ่าย น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ FC ฝนตกวันนี้ โอ้ แรง ผมถ่ายให้ FC ดูอยู่นะครับ ฝนตกนี่ FC อยากเห็นแล้ว เห็นฝนเนี่ย เรียกผมบอกให้ไปตกอยู่ที่บ้าน FC แล้วทีนี้ นี่ครับ ก็นี่ครับ มาเมื่อเช้านี้ไม่มีน้ำนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงโน้นจะไม่มี มีตรงใกล้แม่น้องก้อยโน่นนะ ก็โน่นนะครับ FC ก็ โอ้ย แจ๋วเลยนะครับ FC นี่ เมื่อวานนี้เนี่ยพ่อตาเนาะ เอาน้ำออกตรงนี้นะครับ ข้าวมันยังตั้งกอไม่ได้เนาะ ตั้งต้นไม่ได้เนาะ ก็เลยให้เอาน้ำออก นี่ ขนาดเอาออกหมดแล้วครับ ไม่ ฝนตกมาแป๊บเดียว ท่วมอีกแล้วครับ ก็เอาน้ำออกมันก็ไหลลงมาใส่ที่นี้ โอ้ ไก่พ่อตาเนาะ <coughs> นี่ครับ เห็นไหม ก็ปล่อยลงไปใส่ลำห้วยเนาะ ส่วนแม่น้องก้อยก็ดำนาอยู่ ผืนนี้อยู่นะครับ FC สงสัยจะเอาเสร็จเนาะ ผืนนี้ แม่น้องก้อยคนเดียว ผมก็เดินถ่ายคลิปก่อนนะครับ ครับ ก็แม่น้องก้อยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทำไมเจ้าไม่ลอยเลยล่ะ
จะลอยแล้ว
นู่นไปลอยอยู่ตรงนู้นเนี่ย
ตรงไหน
นู่นนู่นนู่น ตรงน้ำมันเยอะๆ น่ะ
น้ำมันเยอะนั่นบ่
ใช่แล้ว ไปเลย ไปเลย ไปลอยให้ FC ดูหน่อย อย่าว่านะหนาว
หนาว
นี่ครับ
จะไป ไปบ่
ไม่เอาแล้ว
ลอยไหม
หนาว
จะเป็นคนถ่ายเอง
โอ้ สงสัยที่น้ำรั่วเนาะ สงสัยจะได้ไปหาปล่อยน้ำออกนะครับ FC ข้าวตรงนี้นะครับ น้ำท่วมแล้ว นี่ตรงนี้ก็มีน้ำแล้วนะครับ วันนี้ มาเมื่อเช้านี้ไม่มี โอ้ย ฝนตกแรงมาก น้ำมวลมหาศาลเลยนะครับ ไม่ปล่อยดีกว่า ไม่ปล่อยเนาะ ไม่เอาน้ำออกดีกว่า เพราะวันพรุ่งนี้มันก็แห้งเนาะ ถ้าจะเอาออกก็ตรงนี้นะครับ มันเป็นร่องน้ำเนาะ ตรงนี้ ถ้าจะเอาออกก็ต้อง ตอนกลับค่อยเอาออกก็ได้นะครับ FC แต่ตอนนี้ยังไม่เอาออกหรอกครับ มันจะมีท่อปล่อยอยู่ครับ เดี๋ยวท่วมข้าวอีก พอพูดแล้วก็เห็นท่วมเลยนะครับ FC โอ้ย นี่ครับ วันพรุ่งนี้มันก็แห้งแล้วครับตรงนี้ น้ำมาแป๊บเดียว วันพรุ่งนี้ก็แห้ง น้ำตรงนี้นี่ แถวนี้นะครับ FC เพราะว่ามันเป็นโคกเนาะ นาโคก โอ้ กล้า นี่แหละครับ แม่น้องก้อยหว่านกล้า นี่ เห็นไหมครับ FC เหลือไก่ลงกินเนาะ นี่ครับ กล้า ไก่กินเยอะมากนะครับ FC ดู หว่านกล้าสามกระสอบ ได้กล้าแค่นี้แหละ ไก่กินหมด เกือบหมดเนาะ ไม่ใช่หมด นี่ โอ้ย น้ำเต็มที่นาเลยนะครับ FC โอ้ วันขากลับผมจะปล่อยออกตรงโน้นนะครับ FC เมื่อเช้านี้ก็ปล่อยอยู่นะครับ มันลดน้ำลดแล้ว แต่ฝนตกมาใส่อีก อู้ เมื่อเช้านี้นะครับ อยู่ตรงนู้นเนาะ เขามาดำนานะครับ ไม่กล้าถ่ายคลิปเพราะว่าเขาเปิดเพลงเนาะ ก็เลยไม่กล้าถ่ายเขา เพราะว่ามันเปิดเพลงเสียงดัง กลัวเขารบกวนเนาะ กลัวรบกวน FC พูดเสียงเพลงมันดังเกิน กลัวติดลิขสิทธิ์เขาด้วยนะครับ FC นี่ครับ ฝนตกหลังฝนตก ตอนนี้ก็ 4 โมง 5 โมง 5 โมง ยังมืด มืดแล้วครับ ค่ำแล้ว ฝนตกเพราะว่ามันมืด มืดเพราะฝนตกนะครับ FC นี่แม่น้องก้อยก็ดำตรงนั้นก็จะใกล้จะเสร็จแล้ว เย้ จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ FC หนาวแล้วครับ หนาวแล้ว นี่ครับ แม่น้องก้อยก็ โอ้ เก่งนะ แม่น้องก้อยนี่เก่งนะครับ ดำนาตรงนี้ ส่วนแม่ยายก็ทำกับข้าวไว้ให้พ่อตาเนาะ ทำกับข้าวเสร็จก็กลับบ้านนะครับ แม่น้องก้อยไม่มีแรงที่จะสวัสดี FC เลยนะครับ เห็นไหมครับ ดำ นี่ ทำนาอยากได้เล็กๆแบบนี้นะครับ FC มันจะได้เสร็จเร็วเนาะ นี่เขาว่าดำนาแต่กลางออกไปหาริมเนาะ เดี๋ยวข้าวก็มันก็ฟู ต้นข้าว เดี๋ยวต้นข้าวมันก็ฟูนะครับ
มันไม่ฟู
ทางน้ำนะครับ FC
มันไม่ฟู ฟูมันฟูแล้ว
นี่ครับ น้ำตรงนี้นี่ โอ้
ต้นนึงมันก็ฟู
ถ้าให้น้องก้อยมานี่ น้องก้อยจะว่ายเล่น ว่ายน้ำเล่นเลยนะครับ นี่สิ เยอะ วันนี้ฝนตกแรงมาก เยอะมากน้ำ ตรงที่พ่อตาขุดก็ โอ้ย มีแต่น้ำนะครับ เอา นี่ครับ ตรงนี้ก็มีแต่น้ำเนาะ เอานะครับ ก็หลังฝนตก
ยอดน้ำ
หลังฝนตกนะครับ FC เอา ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ